สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หายหน้าหายตาเป็นนานนะครับ <laughs> วันนี้ก็ยังเชื่อมต่อกล้องไปได้ครับ เดี๋ยวหากล้องมาต่อก่อนนะครับ วันนี้จะมาเปิดโปรเจกต์นะครับ เป็น Interlude ของวงพะแนงนะครับ เป็น Interlude อัลบั้มเต็มของพะแนงนะฮะ มันก็จะเขาจะออกเป็นอัลบั้มเทปคาสเซ็ตด้วยนะครับ มันก็เลยต้องเป็นเพลงแนว Retro 8090 นะฮะ ลองมาฟังกันดูครับ ไม่กินแบบนี้ครับ ใส่หลอดด้วยครับอ่ะ นะครับ ก็เพลงนี้ทำง่ายๆครับ จับนู่นนี่นั่นมาใส่แล้วก็อัดกีตาร์เข้าไปนะฮะ แล้วก็ส่วน master ไม่ได้ทำเองเลยครับ ผมใช้ preset ของ Logic เลยนะครับนี่ฮะ ใช้ preset นี้ครับ Final Pop Master Y นะ ไม่ได้ปรับอะไรครับ กดคลิกปุ๊บก็ character มันได้มันโดนก็ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับ bus mastering นะครับ ก็ใช้ของ Logic เลยนะฮะ ก็จะฟังได้ว่ามันก็โอเคนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับพวกที่เป็น loop นะครับก็จะใช้ เนี่ยฮะก็จะเป็น plugin ของ Logic ทั้งหมดเลยนะครับส่วนพวก synth เนี่ย อันเนี้ยผมไป จะสังเกตได้ว่าผมไม่ได้ใส่ EQ อะไรให้มันนะครับเพราะว่าเหมือนเขา EQ มาดีแล้วนะครับ ผมก็ character ของมันโดยตรงเลยนะครับ เนี่ยฮะครับอันนี้โหลดมานะครับเป็น loop ฟรีที่ฝรั่งทำแจกนะครับ ผมก็มาปรับปรุงใช้นิดหน่อยมันก็ใช้เป็นของเราได้แล้วนะครับเบสก็ด้วยนะครับ เนี่ยฮะมันแจกมานะครับก็ ไปดาวน์โหลดของฝรั่งนะครับที่เขาทำแจกฟรีนะครับ อันที่โหลดมาก็จะเป็น synth loop นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะเนี่ยสามอันนี้ก็คือ เป็นของฝรั่งนะ แล้วก็มาอัดกีตาร์ ลายกีตาร์อะไรใส่เอานะครับมันก็เป็นงานของเราแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเคฮะประมาณนี้ครับเปิดให้ฟังเล่นๆเฉยๆนะครับแล้วก็บอกที่มาของ พวก loop MIDI นะครับกลองไม่ยากครับนี่ฮะถ้าใครใช้ Logic อยู่ มันมีนะครับเนี่ยมาตรงที่ beat นะฮะ แล้วก็มาเลือกเอาเลยนะครับแต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยมันจะเป็น MIDI เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ส่วนที่เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นเส้น wave นะถ้าดึงออกมาใช้เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นเส้น wave เนาะแต่ถ้าสีเขียวดึงออกมาครับมันก็จะเป็น MIDI นะครับให้เรา ใช้ได้นะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำประมาณนี้เลยครับถ้าใครอยากใช้สูตรโกงก็แนะนำ Logic เลยฮะ ใช้ง่ายครับมี ทรัพยากรให้เราใช้ฟรีเยอะฮะแต่เราต้องเอามาปรับปรุงนิดหน่อยนะครับบางอันมันเป็น เมโลดี้ที่เขาขึ้นสตรีมมิ่งไว้แล้วนะครับมันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะฮะ ต้องเอามาปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมไม่ให้มันเหมือนของเดิมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ